เป็นเรื่องที่น่าเศร้าค่ะ มุนบิน สมาชิกจากวง Astro เสียชีวิตด้วยวัยเพียงแค่ 25 ปีเท่านั้นค่ะ ซึ่งบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ขอแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวด้วยนะคะ หนึ่งในสมาชิกของวงได้สูญเสียชีวิตไป ขณะที่อายุได้แค่ 25 ปีเท่านั้น โดยระบุว่ามุนบินได้จากโลกของเราไปแล้ว ไปเป็นดวงดาวอยู่บนท้องฟ้า โดยไม่ได้เปิดเผยถึงสาเหตุการเสียชีวิตอย่างใดค่ะ พร้อมกันนี้ทางด้านของบริษัทได้เรียกร้องประชาชนให้หลีกเลี่ยงจากการคาดเดา และข่าวลือที่ประสงค์ไม่ดีเพื่อให้ครอบครัวของมุนบินได้ไว้อาลัยอย่างสงบ แล้วก็ก่อนหน้ารายงานจากสื่อเกาหลีใต้นะคะ ตำรวจในกรุงโซลนั้นพบร่างของมุนบินเสียชีวิตที่อพาร์ตเมนต์พักในย่านคังนัม หลังจากแจ้งผู้จัดการส่วนตัวของนักร้องชื่อดังแล้ว ขณะที่วันที่ 19 เมษายนที่ผ่านมานั้นนะคะ ก็มีพิธีศพค่ะเตรียมจัดทำเป็นการภายในโรงพยาบาลอาซันในกรุงโซล ขณะที่บรรดาแฟนๆเองต่างแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวกันอย่างมาก ทางทีมงานต้องขอแสดงความเสียใจด้วยค่ะ